ไปแบบสะอื้นอวยพรครับ ขอบคุณกันแล้ววันนำใจจากไอ้ไส้ครับ ลำตาลขึ้นมาร้องเพลงสิ โอ้ยน้องเสียงก็น้องก็เซลกันวนเสียงก็น้องก็เซลกันวนแล้วก็บวนก็ขึ้นงานเอาแต่น้องถึงแต่น้องเอากูคือกันนะสมมติปากดีลงเพลงดีสุขที่มันในสมบัติดอกแก้ในสายนั้นส่งอยู่สู้เจ้าบังนี้ส่วนบังนี้สุดที่น้องมานักมาหัวใจเราในทนเอาเก่งก็บังความกันบอกสองก็อย่างบังประมาณในงานหาดตรงนี้แต่ว่าพี่บ่อิทธิต้องเห็นสติเป็นแต่น้องในห้องไปไล่มาให้มันเหลือใจถูกเรื่องเสียงสะอื้นแต่ไอ้แต่เพื่อนในส่งไปโอ้แต่ได้ความสุขถึงนั้นพอไปตั้งมาต้องถูกดีใจผมบาง เถิดรองเมื่อรักนางสุขจับใจ คงสดใสอาบรักไม่ขาดหายที่เสียงสะอื้นจากคุณเมืองนางสามเชยคงเป็นแน่เฉลย
หมดหรือยังครับ
หมดหรือยังครับ
ขบวนสุดท้าย
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับเตรียมโพเดียมด้วยนะครับ น้องๆฝ่ายเจ้าหน้าที่ครับจะทำพิธีเปิดแล้วนะครับ เตรียมโพเดียมด้วยนะครับ
นำ พื้นที่โล่งๆเลยนะครับมุมนี้ได้ไหมหรือยังไงครับ อ๋อเอาโอเคครับโอเคได้ครับได้ครับ ได้ครับ นะครับช่วงรอ สำหรับ ญาติมิตรสหายนะครับพี่น้องแขกเรือ ที่มาร่วมงานนะครับก็ ให้ท่านปลัดนะครับลำเลียงเป็นลำดับต่อไปนะครับ
กำหนดการนะครับ พี่น้องได้ ต้น ครบแล้วนะครับ ถือว่าครบ